สวัสดีครับโอเควันนี้น้องดิวพาชมวิวนะครับทุกคนอคนี่ครับบรรยากาศด้านหน้าของโรงแรมที่พักนะครับสวยมากอันนั้นเป็นต้นคริสต์มาสครับนี่ต้นคริสต์มาสครับทุกคนสวยจริงๆเลย พาเล่นที่มาครับนี่เป็นปุยนุ่นเลยครับทุกคนอสวยสวยมากมากครับอนี่ครับบรรยากาศนะครับทุกคนปปปปัััร้มรม ก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับอยู่ยก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เปิดโลกเรามากเลยครับทุกคนบางทีเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความสําเร็จในชีวิตนะให้กำเขาเรียกว่าให้ความสุขกับตัวเองนะครับนี่ให้กําลังใจให้ความสุขกับตัวเองนี่ทุกคนหิมะสวยมากนี่วันนี้มันเป็นแบบมันนุ่มวันนี้มันนุ่มครับ นุ่มแบบนี้เลยทุกคนนี่เคานุ่มอ่ะวันเนี้อ,อ,อกาดดีมากทุกคนนั่งนั่งเทควิวได้เลยอะนั่งฟิวฟิวว้าวว้าว ขอบคุณแม,แม่นะครับที่ติดตามวันนี้น้องดิวพาเที่ยวนะครับรอบหน้าจะไปประเทศไหนให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับน้องดิวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากวันนี้อุณหภูมิน่าจะลดลงอีกนะคะแฟนคลับนี่เห็นไหมหิหมะกำลังตกนี่ครับเน,น,นี่ยเย็นแบบฟินๆครับทุกคน ด้วยความว่าเสื้อของน้องดิวอ่ะมันแบบว่าตัวหนาด้วยล่ะครับนี่ครับทุกคนนี่ทำน้ำแข็งใสก็ได้อุ้ยน่ารักมากเลยดูดินี่มันเป็นน้ำแข็งใสครับแม่ เดีย๋ยวนี้จทำให้แฟนขับดูนี่นี่น่ารักไหมปันเดี๋ยวปั้นก้อนใหญ่ๆโอ <c oughs> ด้ดิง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 นี่ครับกินได้เลยนะเนี่ยหีม่มากินได้ไหม กินได้เป็นแบบเหมือนน้ำแข็งอะ่ะทุกคนอู้สนุกครับอย่ากมาอยู่สั้งปีหนึ่งน้องดอิวชอบม,มากเลยทุกคนอากาศกินเฟอร์ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากแม่ๆนะคะฝากคนไหลกดแชร์ได้เด้อค่ะ